คุณอะไรเอ่ยคุณอะไรเอ่ย
หยงค่ะ เรียกหยงดีกว่าง่ายกว่าค่ะ
อ่าพี่หยงพี่หยงมาจากไหน
ค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะ ออกจากบริษัทแล้ว
อืม
แล้วก็เตรียมตัวจะไปอยู่ต่างประเทศค่ะ อือฮึ
ว้าวประเทศไหนคะ
ค่ะ ไปออสเตรเลียค่ะ
ว้าวไปออสเตรเลียเลยแล้วมาเรียน3
อืม ค่ะ
วันนี้ได้อะไรกลับไปบ้าง
โอ้เยอะมากเลยค่ะ จากที่แบบไม่เคยคิดว่าจะก้าวมาจุดนี้ เพราะว่ามีน้องที่เขามาเรียนที่นี่
อืม
แล้วก็ไปทำที่สเปน
มีน้องมาเรียนที่นี่แล้วไปทำที่สเปน
แล้วก็ไปทำที่สเปน แล้วก็ไปหาเขามา
เออ
แล้วก็เห็นเขาทำแล้วเขามีความสุข
อืม
เราก็คิดว่าเออเราก็น่าจะทำได้
อ่า
ก็เลยไปทำกับเขาบ้าง ก็เลยมาเอาความรู้ไว้ก่อน ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะคะเขาเปิดอยู่ที่สเปนที่เมดริดอือฮึค่ะ
ว้า วสุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ อือฮึเห็นหน้าน่าจะจำได้
ต้องเห็นหน้า
แต่ครูจะจำได้ยังไงล่ะลูกศิษย์ครูตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหม
เกือบ 5,000คนค่ะ
ให้ลูกศิษย์ครูจำครูดีกว่า <laughs> ใช่ไหม
เออเกือบ5,000 คน พอเราไปเห็นเพื่อนเราแล้วเขามีความสุขกับงานที่ทำ
ใช่ใช่เป็นคนที่มีความสุขกับความสวยความงามอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าน่าจะทำได้
อ่า
ก็เลยไปบอกกับเพื่อนๆไว้เหมือนกันว่านี่ฉันไปเรียนมานะ เพื่อนก็เตรียมหน้ามาให้เราเป็นคนไปทำให้เขาฝึกฝีมือกันเลยค่ะ
อืม อ่า งั้นเราก็มีพารากราฟแล้วที่เราจะต้องทำตารางของความเป็น
ใช่ ใช่
specialist
ใช่ค่ะอือฮึอือฮึ
อ่าสุดยอดเลยอยากจะฝากบอกอะไรเพื่อนๆบ้าง
อือฮึ ค่ะ ถ้าเกิดสนใจอาชีพนี้
อืม
ก็น่าจะมาเรียนนะคะ เพราะว่าครูธัญสอนได้ดีมากเลยค่ะเข้าถึงเทคนิคทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
แล้วก็มีโปรแกรมการสอนหลายแบบมากเลยค่ะมีโปร
สอนตั้งแต่500เป็น5 ล้าน
<laughs> ใช่ค่ะ สอนตั้งแต่500เป็น5ล้านได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เป็นอะไรที่แบบให้ทัศนคติที่ดีมาก แล้วก็ให้เรามองจากคนที่ไม่เคยเห็นภาพ แล้วทำให้เราเห็นภาพในอนาคตว่าเราจะมีวิธีการทำธุรกิจยังไงอะไรเนี่ยครูธัญยังสอนวิธีการสร้างแบรนด์ด้วยนะใช่ไหม
อืม อ่าใช
สร้างแบรน่ด์ด้วย
อือหือ
ดีมากเลย
อืม